สวัสดีนะคะ ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกทุกท่านนะคะ ดิฉันนางรัตวรรณสันตินิรันดรนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนคงทองวิทยา วันนี้ถือขอถือโอกาสนะคะ มาพบกับท่านผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องของการเรียนการสอน ในเรื่องของการดำเนินงานของโรงเรียนนะคะ ให้กับท่านผู้ปกครองได้รับทราบ ตามที่ท่านทราบแล้วนะคะว่าเอ่อเอ่อประกาศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และประกาศของจังหวัดนครปฐม ให้โรงเรียนหยุดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ระหว่างวันที่ สี่ มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ที่เรารู้จักนะคะ นับเป็นช่วง ขณะนี้นะคะ เป็นการระบาดที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเท่าที่ควรนะคะ ดังนั้น ปัญหาของการจัดการเรียนการสอนกับบุตรหลานของท่านเนี่ย โรงเรียนก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่า จะเป็นไปถึงเมื่อไหร่นะคะ ก็ต้องรอดูการประกาศจากหน่วยงานต้นสังกัดเป็นระยะระยะ ปัจจุบันนี้ทุกวันนะคะ ทางโรงเรียนก็ได้ทำการประเมินสถานการณ์ ติดตามข่าวสารข้อมูล อาจจะผ่านจากครูที่ปรึกษาก็ดี หรือคุณครูประจำวิชาก็ดี ในการติดตาม ในการสอบถามความข่าวคราวของลูกหลานของเรานะคะ ในวันนี้ดิฉันเลยถือโอกาสนะคะ มาชี้แจงให้ผู้ปกครองได้รับทราบว่าโรงเรียนดำเนินการอย่างไร เพื่อ ให้การเรียนการสอน การเรียนของลูกหลานท่านเป็นไป ในทิศทางที่ดีนะคะ เอ่อในในช่วงเวลาที่เราหยุดเรียนมาคือตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมเป็นต้นมานะคะ ทางโรงเรียน ได้จัดให้คุณครูประจำวิชาแต่ละวิชา จัดการเรียนการสอนโดยทางออนไลน์ และได้มีการติดต่อกับ นักเรียนในรายวิชาต่างๆนะคะ การสอนของคุณครูนั้น การสอนออนไลน์นั้นก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ คุณครูบางวิชาใช้วิธีสอนโดยใช้ YouTube บ้าง โดยใช้ใน ไลน์ บ้าง ใน Facebook บ้าง ก็แล้วแต่กลวิธีของคุณครู ซึ่งเด็กๆทราบอยู่แล้วนะคะ คุณครูได้มีแต่ละวิชาได้มีการเชิญนักเรียนเข้ากลุ่มวิชา เพื่อเข้าไปสอนตามตารางเรียน ขณะเดียวกันนะคะ โรงเรียนก็ได้ประชุมครู ก่อนที่จะปีใหม่ด้วยซ้ำนะคะ เราประชุมครูเพื่อวางแผนนะคะว่าในคุณครูแต่ละระดับชั้นเนี่ย จะสามารถ จัดการเรียนการสอนรวมกันอย่างไรได้บ้าง คือเอาทุกวิชามา มาดูเนื้องานให้กับเด็กๆ แล้วก็ตีเป็นค่าคะแนน ค่าเวลาเรียน นะคะ ไม่แน่นะคะ สิ่งที่เรากังวลก็คือถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ โรงเรียนอาจจะต้องหยุดต่อหรือไม่อย่างไร ถ้าโรงเรียนหยุดต่อสิ่งที่เราห่วงมากที่สุดก็คือ การสอบปลายภาคของนักเรียน กำหนดเวลาไม่ได้ไม่ได้เลื่อนนะคะ โรงเรียนก็จะต้องสอบปลายภาค การดำเนินการต้องตามปฏิทินเป็นปกติ แต่วิธีการจัดการจะต้องปรับตามสถานการณ์ ในทุกวันนี้นะคะ คุณครูแต่ละวิชาได้สอนออนไลน์ให้กับนักเรียน จากการที่โรงเรียนโดยกลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียน ได้สำรวจได้ทำข้อมูลติดตามการเรียนของนักเรียนนะคะ เราได้พบว่ายังมีนักเรียนอยู่ประมาณ สองร้อย คนที่ไม่เข้าเรียนอะไรเลยนะคะ ไม่ได้เข้าเรียนกับคุณครูสักครั้งเดียวเลยนะคะ สองร้อย กว่าคนนี้แหละค่ะ เป็นนักเรียนที่น่าเป็นห่วงนะคะ น่าเป็นห่วงมาก เพราะฉะนั้นจากเหตุผลที่เราสำรวจ เราพบว่านักเรียนหลายคน นักเรียนบางส่วนส่วนใหญ่ที่ไม่เข้าเรียนนะคะ ก็จะมีเหตุผลต่างๆ เช่น หนึ่ง นักเรียนไม่สนใจเองด้วยตัวของนักเรียน ตื่นสายบ้างนะคะ ไม่เข้าเรียนบ้าง เอ่อ สาเหตุที่สองก็คือ นักเรียนส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าต้องช่วยงานผู้ปกครองนะคะ เหตุผลข้อที่สามก็คือ นักเรียนไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ในการเรียนการสอน อยากจะเรียนผู้ปกครองอย่างนี้นะคะว่าในการเรียนการสอนทุกออนไลน์ของโรงเรียนที่เราจัดนะคะ ในช่วงเวลา แปดโมงครึ่งของแต่ละวันนะคะ หรือ เอ่อ เวลาก่อน แปดโมงครึ่งเนี่ย ครูที่ปรึกษาเนี่ยจะเข้าพบนักเรียนนะคะ เข้าพบนักเรียนนะคะ มีการนัดหมายนักเรียนเข้าพบพูดคุยติดตามถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ ว่านักเรียนเป็นอย่างไรนะคะ แล้ว แปดโมงครึ่งเนี่ย คุณครูแต่ละวิชาตามตารางเรียน ซึ่งนักเรียนทุกคนมีตารางเรียนอยู่แล้วนะคะ ก็จะเข้าไปสอนนักเรียนเป็นวิชาอย่างนั้นนะคะ แล้วในการเข้าสอนของคุณครู คุณครูก็จะเช็คเวลาเรียนไปด้วยนะคะ ก็อาจจะมีงานให้ทำในชั่วโมงเรียนบ้างนะคะ เล็กน้อย ส่วนงานใหญ่ๆ ก็จะเป็นงานที่ดิฉันกล่าวเมื่อกี้นี้ก็คือในระดับชั้น เอามาหลอมรวม แล้วให้งานชิ้นงานไป หนึ่งชิ้นงาน สองชิ้นงานนะคะ ไม่มาก แล้วแต่ละชิ้นงานเนี่ยมีกำหนดส่ง มีกำหนดเวลาที่ใช้ในการทำงานว่าในชิ้นงานที่หนึ่งให้เวลาเท่าไหร่ ให้คะแนนเท่าไหร่แต่ละวิชานะคะ เพราะนั้นใน ใน ในแต่ละงานชิ้นงานนั้นนะคะ เมื่อเบ็ดเสร็จของแต่ละระดับชั้นแล้วเนี่ย นะคะ จะเป็นคะแนน หนึ่งร้อย คะแนนตลอดภาคเรียน และจะเป็นเวลาเรียนเต็ม ถ้านักเรียนไม่ส่งงาน นั่นหมายความว่านักเรียนจะไม่ได้คะแนน และก็ไม่ได้เวลาเรียนในชิ้นงานนั้นๆนะคะ เอ่อ ใน ใน ในเรื่องนี้ค่ะ จากที่เราพบจากการสำรวจเนี่ย ปรากฏยังมีนักเรียนเยอะที่นักเรียนไม่ติดตามงานเลย นะคะ ซึ่งเราคงจะต้องขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะคะ ในการช่วยกันกับทางโรงเรียนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ลูกหลานท่านอยู่กับท่านทั้งวัน นะคะ อยู่กับท่านทั้งวัน บทเรียนหลายบทเรียนสามารถติดตามย้อนหลังได้ นะคะ ถ้าท่านบอกว่าลูกหลานท่านจำเป็นต้องช่วยผู้ปกครองทำงาน ดิฉันก็อยากเรียนว่าถ้าเป็นเวลาเรียนปกติเนี่ย เด็กๆก็ต้องมาโรงเรียน ใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ช่วยท่านทำงาน แต่ขณะนี้ ด้วย ภาวะต่างๆ เมื่อเด็กอยู่บ้านท่านให้เด็กทำงาน เด็กๆสามารถติดตามงานนะคะ จากเพื่อนบ้าง จากดูย้อนหลังที่คุณครูประจำวิชา บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะคะ สำหรับเด็กที่ไม่เข้าเรียนเลย ทีนี้ปัญหาที่ดิฉันเรียนทั้งสามข้อเนี่ยนะคะ โรงเรียนกำลัง คุยกันนะคะ ทางคุณครูทางผู้บริหารกำลังคุยกันว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ก็คงจะสัปดาห์หน้าก็จะได้ข้อสรุปนะคะ ว่าเราจะแก้ปัญหา เด็กอีกสองร้อยคนอย่างไรในการไม่เข้าเรียน ก็ต้องขอชมเชยนะคะ นักเรียน ที่ได้เข้าเรียนปกติได้พบคุณครู ได้เข้าเรียนได้ส่งงานนะคะ ได้ให้ความเอาใจใส่ นะคะ ต้องชื่นชมทั้งผู้ปกครองและตัวนักเรียนเองนะคะ ในความเอาใจใส่ต่อการเรียนนะคะ เอ่อ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเรียนหรือมีปัญหาใดๆเนี่ยนะคะ ท่านสามารถติดต่อได้นะคะ ที่ท่านรองปัทมานะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้เบอร์ไว้นะคะ กับ ติดหรือติดต่อโดยตรง นอกจากเด็กๆเขาจะติดต่อกับครูประจำวิชาได้แล้วเนี่ย ติดต่อครูที่ปรึกษาได้แล้ว ซึ่งเราได้ให้นโยบายไว้ว่าทั้งครูที่ปรึกษาและครูประจำวิชาเนี่ยจะต้องเป็นคนหลักในการประสานงานกับเด็กๆนะคะ แต่ถ้าท่านยังไม่สามารถติดต่อโดยตรงได้ ถ้าท่านผู้ปกครองอยากพูดคุย สามารถติดต่อได้ที่ท่านรองปัทมาก็คือรองวิชาการนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายกลุ่มบริหารวิชาการ หรือติดต่อโดยตรงที่ผอ.รัตนวรรณก็ได้ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆตอนนี้ที่เราเป็นห่วงก็คือฝากผู้ปกครองช่วยกำกับดูแล ช่วยกำชับลูกหลานเราให้เอาใจใส่ในการเรียน ดิฉันเกรงว่าถ้า ปลายภาคแล้วเนี่ย ยังเป็นแบบนี้แล้วนักเรียนไม่เข้าเรียนแบบนี้นั่นหมายความว่านักเรียนจะไม่มีเวลาเรียนไม่มีคะแนนเลยนะคะเด็กก็จะต้องติดมศไม่มีสิทธิสอบไม่มีต้องเรียนซ้ำชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองช่วยกำชับนะคะ นี่คือเรื่องการเรียนการสอนที่เราที่เราเป็นห่วง ในส่วนของนักเรียนเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนผอ.ก็ได้เข้าพบเด็กๆทางช่องทางสื่อสารแล้วก็คาดว่าในสัปดาห์หน้าจะเข้าพบเป็นรายระดับชั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อกำชับอีกทีหนึ่งนะคะก่อนก่อนนั้นก็จะเดี๋ยวจะคุยกับคุณครูว่า ให้มีปัญหาอะไร สำหรับเด็กๆอีกก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ เรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากให้ท่านผู้ปกครองได้กำชับกำกับดูแลนักเรียนนั่นก็คือนักเรียนที่ยังมีผลการเรียน ไม่ผ่านในภาคเรียนที่หนึ่ง หรือภาคเรียนก่อนๆนี้ในระดับชั้นอื่นๆในภาคเรียนก่อนๆนี้ ขณะนี้ ได้แจ้งให้เด็กๆทราบแล้วนะคะว่า เอ่อโรงเรียนเนี่ยได้ให้นักเรียนเนี่ยที่สอบไม่ผ่านในภาคเรียนที่ผ่านมา ติดต่อกับคุณครูประจำวิชา ขณะนี้เด็กๆเขายื่นคำร้องไว้แล้วนะคะแต่ให้เขาติดต่อกับครูประจำวิชาในการนัดหมายส่งงาน นะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้ในวันที่สิบห้ามกราคม คุณครูประจำวิชาจะต้องส่งผลการสอบแก้ตัวให้กับทางงานวัดผลโรงเรียน ในการรวบรวมต่อไปว่ายังมีนักเรียนค้างๆอยู่ไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนกลุ่มนี้ก็จะงานหนักพอสมควรนะคะทั้งงานการเรียนการสอนปัจจุบันและงานการสอบแก้ตัวนะคะก็ฝากผู้ผู้ปกครองกำกับดูแลนะคะ สิ่งที่เราเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือนักเรียนชั้นมสามและมหกนะคะโดยเฉพาะนักเรียนชั้นมหก นักเรียนชั้นมหกจะต้องไปศึกษาต่อ เพราะนั้นถ้านักเรียนยังติดค้างอยู่ เกรงว่า นักเรียนจะไม่จบพร้อมเพื่อน นะคะแล้วนักเรียนก็จะเสียเวลาเสียโอกาส เพราะนั้นก็ฝากนะคะช่วยกันทั้งสองฝ่ายทั้งทางโรงเรียนและทางผู้ปกครองช่วยกันกำกับดูแล เรื่องสุดท้ายที่อยากเรียนในวันนี้ก็คือว่า ขณะนี้ทางโรงเรียนนะคะได้รับสมัครประกาศรับสมัครนักเรียนชั้นมสามที่มีความประสงค์จะเข้าเรียนต่อมสี่กับทางโรงเรียนกงตองวิทยา เราประกาศรับสมัครรอบแรกนะคะระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสองมกราคมนี้เพราะฉะนั้น ก็ ถ้าท่านผู้ปกครอง ตัดสินใจจะให้ลูกหลานท่านที่อยู่มสามเรียนต่อกับเราในมสี่ ก็ให้เด็กได้สมัครออนไลน์ได้เลยนะคะทาง เว็บไซต์โรงเรียนนะคะระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองมกราคม นะคะและสุดท้ายที่ก่อนจะจากกันนะคะด้วยความห่วงใยจากพวกเราคุณครูคณะผู้บริหารคณะคุณครูโรงเรียนกงตองวิทยา นะคะด้วยความห่วงใยลูกหลานเราทุกคนนะคะ ขอฝากผู้ปกครองในการดูแล ในเรื่องของการกำชับในการ ใช้ชีวิตของลูกหลานเรานะคะเป็นไปได้ไม่อยากให้ลูกหลานเราได้ออกจากบ้าน นะคะ ไม่อยากให้มาเจอกับเพื่อนๆนะคะเพราะการที่เด็กมาอยู่รวมกันเขาย่อมไม่ระวังตัวพอไม่ระวังตัวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยก็จะง่ายขึ้น นะคะหรือเมื่อเขาออกจากบ้านทุกครั้งหรือพบปะพูดคุยกับใครอยากให้สวมแมสนะคะให้ติดติดติดนิสัยเลยนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือนะคะแล้วก็ไม่ไม่ไปในที่ชุมชนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตลาดนัด ไปตามสถานที่ต่างๆนะคะถ้าเราระมัดระวังตัวเองก็เราก็จะปลอดจากเชื้อไวรัสนะคะด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารคณะคุณครูโรงเรียนโคงทองวิทยาค่ะหากมีข่าวสารใดๆนะคะ ทางโรงเรียนจะแจ้งให้ท่านทราบเป็นระยะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ